พี่น้อง พระเอกกับนางเอกเป็นตาฮักแท้พี่น้อง เพิ่นจับมือกันพี่น้องจ๋า เพิ่นก็บอกว่า เอื้อยครับ บักหล่าจีบเอื้อยแล้วเด้อครับ พี่น้อง เพิ่นเปิดโตแล้วพี่น้องจ๋า บักหล่าจีบเอื้อยแล้วครับ ยายนิวตื่นขึ้น ยายนิวอ่านผิวยายนิวว่าเพิ่นจับเอื้อยแล้วเด้อครับ ว่าซั่น เพิ่นจีบเอื้อยแล้วเด้อครับ พี่น้อง น่ารักที่สุดเลยอะ แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ จีบมาหลายเดือนแล้วครับ ว่าซั่นพี่น้อง พระเอกตอบว่าจีบมาหลายเดือนแล้วครับ โอ้ย น่ารักที่สุดเลยค่ะ สุดยอด น่ารักจังเลยครับ ลูกชาย ลูกสาว อุ๊ย ว่าซั่น นางเอกว่า อุ๊ย เอื้อยชอบปะครับ ฮ่า ซั่น โอ้ย พี่น้อง คือเป็นตาฮักแท้พี่น้องจ๋า ชอบครับ จีบให้ติดนะ ว่าซั่น นางเอกพระเอกได้เลยครับ พี่น้อง น่ารักที่สุดเลยอะ อย่ามาตั๋วนะ รับทราบค่ะ จีบแล้ว รักแล้ว เหลือแต่งเร็วๆ เด้อน้อง สำเร็จ แจ๋ว น่ารักที่สุดแท้พี่น้อง รีบ น่ารักที่สุดเลย จีบแล้ว ฮักเอื้อยหลายๆ เด้อค่ะ น่ารักมากค่ะ แม่สิเก็บเงินเดือนไว้ไปงานแต่งลูกเด้อครับ แม่นพี่น้อง เตรียมเงินผูกแขนเด้อพี่น้อง หมู่เฮาเจ้าข่อยพี่น้องจ๋า โอ้ย น่ารักที่สุดเลย เตรียมเงินผูกแขนพระเอกกับนางเอกพี่น้อง เมื่อถึงวันนั้นแม่จะเก็บเงินผูกแขนแพรวซันนะ เพราะลูกสาวแม่รุ่นเดียวกัน แพรวแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว โอ้ย น่ารักที่สุดเลย ขอให้ทั้งคู่จับมือกันไปนะคะ ยินดีและดีใจด้วยค่ะ น่ารักที่สุดเลย โอ้ย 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 อุ้ย น่ารักแท้ จับมือกันแล้ว อย่าปล่อยเด้อครับ ขอให้จับมือดูแลกันแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะครับ น้องซัน รักนะครับ แพรวซัน ป๊าด พี่น้องเป็นตาฮักแท้ เพิ่นจีบกันแล้วพี่น้อง จีบแล้วขอเป็นแฟนต่อเลยครับ ขอให้ทั้งคู่สมหวังในทุกทุกอย่างนะครับ ขอให้การงานรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป ฟังแล้วฟินตามค่ะ โอ้ย พี่น้องฟินคักพี่น้องจ๋า โอ้ย มีความสุขนำเพิ่น พระเอก สวัสดีค่ะ พระเอกนางเอก น่ารักมาก โอ้ย สู้ๆ เด้อจ้า ครับผม จีบเลยครับ แต่หวานตั้งแต่เพิ่งรู้จักกัน แม่นอีหลีพี่น้อง โอ้ย เพิ่นจีบกันแล้ว น่ารักที่สุดเลยอะ กรี๊ด โอ้ย น่ารัก ซั่น รอคำนี้มานานแล้วจ้า บักหล่าฮักเอื้อยตลอดชีวิตเด้อลูก อย่าทิ้งเอื้อยไปไสเด้อ ฮักๆ สองบอสเด้อ โอ้ย น่ารักที่สุดเลย แน่ เขารู้ตั้งนานแล้วบักหล่า สายตามันฟ้อง ปิดบ่ได้ดอก รอวันที่ 9 อย่างจดจ่อยิ่งกว่าวันหวยออกอีกจ้า โอ้ย พี่น้องน่ะ รักแต่พี่น้อง รอวันสำคัญเด้อพี่น้อง แพรวสวยตลอดเลย ตัวเล็ก เนื้อแน่นแข็งน่ารักที่สุดเลย น้องซันก็สมบูรณ์เป็นอ้ายดูแลแฟนให้สบายค่ะ อ้ายจะเป็นช้างเท้าหน้า โอ้ย น่ารักแท้พี่น้อง น่ารักพี่น้องจ้า ดีใจกับพระเอกนางเอกพี่น้อง มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย